And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกอะผมตั้งใจที่จะไม่ได้ทำคลิปข่าวแล้วนะครับ เพราะว่าเกมมันจะเปิดแล้วนะครับผมปกติก็ถ้าตามเวลาก็จะประมาณบ่าย3นะครับ แต่ข่าวกว่าจะออกมาว่ามีแพ็คตัวอะไรมาบ้างเนี่ยมันก็เกือบบ่าย3แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอเกมเปิดทีเดียว แต่ว่าเกมเลื่อนครับเลื่อนไปอีกนะครับผมนี่ฮะ Maintenance Extend นะครับก็คือเลื่อนเปิดไปอีกนะครับผมเป็นเวลา 9.30 UTC บวก7นะครับผม9บวก7ก็เป็น 16 30 4โมงครึ่งฮะเลื่อนไปอีก4โมงครึ่งนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเลื่อนอีกนะครับผมหรืออาจจะไวกว่านั้นนะครับผมนั่นแหละครับผมเกมนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ <laughs> รอไปอีกครับผม4โมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเช็คข่าวกันนิดนึงฮะนิดเดียวนะครับผมก็วันนี้มีแจก Epic นะครับผมฟรี 1 ตัวเป็นประตูนะครับผมกิเยโมโอชัวนะครับประตูของลีกเม็กซิโกนะครับผมตัวนี้ก็ได้รับฟรีทุกคนนะครับอันนี้เป็นค่าพลังน่าจะ max แล้วเนาะ92นะครับก็ประมาณนี้แหละนะก็โบนัสน่าจะเป็น 94 95 ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือแจกฟรีนะครับตัว Epic นะไม่ใช่ตัวไฮไลท์นะครับไม่ใช่ตัว Big Time นะครับแล้วก็มีกิจกรรมนี่ฮะ login โบนัสได้ GP เพียบเลยครับแล้วก็ได้เปิดตั๋วที่เป็น ticket ที่เป็นตั๋วเปิดตัว standard นะครับอันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นครับอันนี้ตั๋วเปิด standard นะครับผมตัว standard จากลีกสเปนเอ้ยลีกเม็กซิกันนะครับผมนี่อเมริกันลีกนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ได้ item up level นะครับผมอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ login เพิ่มเติมมานะครับเพราะว่าอันเก่ามันก็หมดเวลาไปส่วน login ปกติก็คือ login ปกตินะแต่อันนี้เป็น login พิเศษกิจกรรมของลีกเม็กซิโกนะครับก็มี 7 วันนะครับแต่ GP ได้ 10,000 10,000 นี่แจกทองเถอะ <laughs> ไม่มีทองเลยนะเปลี่ยนจากตัว Epic เป็นแจกทองสัก200นะจะแจ่มมากเลยนะครับผมอันนี้คือได้ฟรีทุกคนนะครับส่วน Showtime วันนี้นะครับก็ตามคาดการณ์นะครับเป็นนักเตะในลีกสเปนถึงคิวของลีกสเปนแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกของดีก็เอาไว้สัปดาห์สุดท้ายใครรอเดอะบอย Showtime อะไรอยู่ก็คงไปรอลุ้นในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้เป็น Showtime ของลีกสเปนนะครับผม skill ก็เป็น Phenomenal Finishing นะครับเป็น skill ของกองหน้านะครับผมก็เหมือนกับแพ็คฮาแลนด์ตอนนู้นนะฮาแลนด์ล่างที่มี skill พิเศษนะครับผมแต่ไม่ใช่ฮาแลนด์นะนี่เป็นตัวในแพ็คของลีกสเปนนะครับก็คงเหมือนเดิมฮะ3ตัว Showtime เนี่ยก็จะมี skill พิเศษ 1 ตัวนะครับผมเป้าหมายตัวเต็งหลักๆนะครับผมคงจะเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับนึกคนอื่นไม่ออกเกมไม่ได้บอกนะว่าเป็นเลวานนะครับผมแต่ว่าโอกาสความเป็นน่าจะเป็นเลวานเนี่ยมีสูงทีเดียวนะครับส่วนอีก 2 ตัวก็คงเป็นตัวอื่นในลีกสเปนนะครับเป็นตำแหน่งอื่นอาจจะเป็นกองกลางอาจจะเป็นกองหลังเสริมๆมานะครับผมประมาณนี้นะฮะ Showtime เหมือนเดิมนะครับส่วนอีกแพ็คหนึ่งที่หลายคนรอลุ้นอยู่นะครับผม Big Time ครับ Big Time ก็เป็นโรเบโตคาร์ลอสนะตามที่ผมได้บอกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าโรเบโตคาร์ลอสถูกเพิ่มมาใน list ของ Big Time นะครับก็เป็น Big Time ร่างเรอัลมาดริดนะครับพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 ยังไม่รวม boost นะรวม boost ก็น่าจะ 99 หรือ 100 นะครับผมพ่วงมากับ Epic นะครับผมเฟอร์นันโดตอเรสร่างแอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ลาเฟลฟันเดอร์ฟาสนะครับผมร่างเรอัลมาดริดร่าง CMF นะครับผมตัวนี้โมเดลก็คงเหมือนเดิมนะค่าพลังก็เกรดเดิมนะครับผมอันนี้เป็นตัวเดิมไม่น่าว้าวเท่าไหร่นะครับแต่โรเบโตคาร์ลอสเนี่ยค่าพลัง 97 boost เนี่ยมันจะเป็น 99 หรือ 100 เดี๋ยวต้องตามดูนะครับแล้วว่าค่าพลังไส้ในจะเป็นยังไงกับปี 2002 นะครับนี่เป็นปีฟุตบอลโลกเลยนะ 2002 นะครับแต่เป็นร่างของเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะรีวิวให้รับชมกันพร้อมประวัติให้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับใครจะเปิด Big Time ใครจะเปิด Show Time ก็ว่ากันไปครับวันนี้แต่ที่แน่ๆเกมเลื่อนครับผม <laughs> เกมเลื่อนไปก่อนนะครับผม 4:30 เจอกันอาจจะไวกว่านั้นนะครับผมส่วนเปิด Epic ฟรีตัวที่ 2 อันนี้มีแน่นอนนะครับก็คงมี quest มาเพิ่มนะครับให้เราได้ทำเพิ่มเป็น quest ที่ 20 ที่เราค้างกันไว้ 19/20 วันนี้ก็ได้เล่นเพิ่มและคงได้เปิดตัว Epic ฟรีกันตัวที่ 2 นะครับใครยังไม่ได้ด็อกบาร์ตาม list รายการนี้นะครับก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งวันนี้นะครับแต่ต้องทำ mission ให้ครบนะโอเคนะครับเดี๋ยวเกมเปิดเจอกันนะครับ 4:30 อาจจะไวกว่านั้นอาจจะช้ากว่านั้นอาจจะเลื่อนอีกนะครับผมก็แล้วแต่ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ